สวัสดีค่ะทุกคน เอค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle นั้นนิวซีแลนด์อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเอได้ออกมาออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้นะคะให้เพื่อนๆทายว่าเป็นเวลากี่โมง ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มเกือบสองทุ่มสิบห้าแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะ มาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับ เรื่องงานนะคะ เพราะว่าก็หลายๆคลิปเนาะเอก็ได้ทำคลิป แนะนำแนวทางการหางานมาทำงานนิวซีแลนด์ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการหางานอาชีพต่างๆ มากมายหลายๆอาชีพนะคะ แล้วก็ช่องทางนะคะ ที่เพื่อนๆอาจจะมีโอกาสมีคุณสมบัติในการสมัครงานนะคะ แล้ววันนี้นะคะเอก็จะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังแล้วกันนะคะ เป็นประสบการณ์ใน งานที่เอทำอยู่นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามเอมาตั้งแต่แรกนะคะ ก็จะทราบว่าเอทำงานสองที่ด้วยกันนะคะ ก็จะทำอาทิตย์หนึ่งนะคะทำหกวันนะคะ ได้หยุดแค่วันเดียวนะคะ งานแรกนะคะเป็นงานร้านอาหารไทยนะคะ อันนี้จะทำช่วงเย็นนะคะ เป็นแค่ร้าน takeaway ไม่ใช่เป็นรีสอร์ทใหญ่อะไรนะคะ ก็คือทำทุกอย่างในร้านก็คือช่วยกันทำเป็นทีมนี่แหละทั้งรับโทรศัพท์รับออเดอร์ รับลูกค้าในในครัวช่วยเชฟนะคะ เป็นผู้ช่วยเชฟ พองานเสร็จก็ช่วยกันเก็บครัวล้างล้างทุกอย่างนะคะ ล้างจานล้างหม้อล้างไหล้างช้อนล้างอะไรก็คือล้างทุกอย่างแต่ว่ามันดีตรงที่ว่า เป็น takeaway มันไม่ได้มีแบบ ถ้วยจานแก้วอะไรเยอะใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือทำช่วงเย็น ประมาณห้าโมงเย็นบางวันก็สี่โมงเย็นนะคะ เลิกก็สี่ทุ่มสามทุ่มครึ่งบ้างสี่ทุ่มบ้างก็แล้วแต่ว่างานเสร็จช้าเสร็จเร็วนะคะ อันนี้เป็นงานแรกอันนี้นะคะ จะทำ หกวันต่ออาทิตย์นะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นงานเต็มเวลา full time นั่นเองนะคะ ก็ได้หยุดหนึ่งวันนะคะ แล้วก็งานที่สองนะคะ จะเป็นงานที่เอทำช่วงเช้า เพราะว่าเอทำงาน ร้านอาหารเนี่ยตอนเย็นน้องก็จะมีเวลาเหลือ งานนี้นะคะ เริ่มสตาร์ททำ สิบโมงถึงประมาณบ่ายโมงก็แล้วแต่งานอีกเหมือนกัน อันนี้เป็นงานโรงแรมนะคะ ความสะอาดโรงแรมนะคะ งานนี้นะคะก็ไม่ได้ทำทุกวัน ไม่ได้ทำหกวันด้วยนะคะ แล้วแต่งานเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือถ้ามีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ มีห้องเยอะก็จะได้ทำงานเยอะนะคะ แล้วแต่ละวันก็จะได้ทำงานไม่เท่ากันด้วยนะคะ บางวันก็สองชั่วโมง บางวันก็สามชั่วโมง บางวันก็สองชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ว่า มีจำนวนห้องที่ลูกค้าเข้ามาพักแล้วเช็คเอาออกเนี่ยกี่ห้องนะคะ แล้ววันนี้ที่เอจะมาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ เกี่ยวกับพนักงานนะคะ ตอนนี้นะคะ ขาดแคลนมากๆนะคะ เอจะเล่า เกี่ยวกับงานพนักงานความสะอาดโรงแรมที่เอทำอยู่ก่อนเนาะคือช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เขาเปิดประเทศแล้ว ประเทศนิวซีแลนด์เปิดประเทศแล้วนักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาแล้วนะ แล้วห้องพักก็เริ่มเยอะนะคะ แล้วงานก็เริ่มเยอะนะคะ จนแบบว่า ไม่ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเอก็ทำงานสองที่นะทำงานช่วงเช้ากับโรงแรมใช่ไหมคะแล้วช่วงเย็นก็มาทำงานร้านอาหารแล้วมันก็หนักนะบางวันร้านอาหารเนี่ยมันยุ่งมากๆนะศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็ยุ่งมากๆแบบพอเราต้องตื่นเช้านะกลับไปถึงบ้านก็กินข้าวอาบน้ำก็เที่ยงคืนยังไม่ได้นอนเลย แล้วตอนเช้าต้องตื่นอะแล้วมันร่างกายมันไม่ไหว เพราะว่าอายุก็มากขึ้นแล้วเนอะไม่ได้เป็นแบบวัยรุ่นเนาะก็เลยแบบบอกกับเจ้าของโรงแรมเขาบอกว่าช่วยหาใครมาช่วยได้ไหมแบบจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นและทุ่นแรงแล้วเราแบบทำงานหนักมากอะไรเงี้ยเราก็จะได้ช่วยช่วยแกด้วยคือแกเป็นเจ้าของโรงแรมแล้วแกก็แบบทำงานด้วยก็คือปูที่นอนเก็บขยะอะไรแกก็ทำเองหมดคนเดียวเลย แล้วแบบงานมันก็เร่งๆๆต้องทำให้เสร็จตามเวลานะคะเพราะว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยลูกค้าจะเช็คอินนะคะ เข้ามาอ่าบ่ายสองนะคะเขาไม่ได้เข้าเที่ยงแบบบ้านเรานะแล้วออกอ่ะออกพรุ่งนี้สมมติพรุ่งนี้ออกก็คือออกสิบโมงเช้าพนักงานทำความสะอาดก็จะเข้ามาทำงานสิบโมงเช้าก็ให้เสร็จประมาณก่อนบ่ายโมงนะเพราะว่าลูกค้าจะเข้ามาบ่ายสองเจ้าของโรงแรมก็คือแกก็บอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะหาพนักงานมาช่วยนะแบบฉันก็เหนื่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยคือแบบงานมันเยอะแล้วแบบมันเร่งเวลา มันไม่ได้ทำงานแบบว่าช้าๆไปถึงบ่ายสามบ่ายสี่ได้ไม่ใช่ไงลูกค้าจะเข้าเราก็ต้องรีบทำใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเมืองเนี้ยแฮนเมอร์สปริงหรือเมืองอื่นๆอ่ะขาดพนักงานทำทำความสะอาดโรงแรมอ่ะจริงๆเยอะมากๆแล้วก็หายากมาก เมืองที่อยู่นะคะ ประกาศหาพนักงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารฝรั่งร้านอาหารต่างๆ ผับบาร์บริษัทในเมืองนี้นะคะ รวมถึงพนักงานโรงแรมทำความสะอาดตำแหน่งหลายๆตำแหน่งเลยเนี่ยเขาประกาศหาเยอะมากๆจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แต่ว่าจะเป็นเมืองเอนะคะ ก็เมืองอื่นๆในนิวซีแลนด์เนี่ยก็ประกาศหากันหาพนักงานขาดพนักงานกันอย่างมากเลยนะ แล้วเพื่อนๆบางคนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมไม่รับพนักงานจากต่างประเทศประเทศอื่นเขาก็อยากมาเขาอยากสมัคร แต่ก็ไม่เห็นจะรับพนักงานก็คือเอ่อประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะให้ให้โอกาสคนนิวซีแลนด์คนที่อยู่ในนิวซีแลนด์เนี่ยทำงานก่อนได้รับได้สมัครงานก่อนนะคะ เพราะว่าก็คือเป็นคนบ้านเขาเนอะแล้วก็คนที่มีโอกาสที่จะทำงานได้นะคะ ก็คือคนที่มีวีซ่าทำงานถูกต้องนะคะ แล้วถ้าจะทำงานอะไรก็ได้ก็ต้องเป็นวีซ่าวีซ่าเปิด Open Visa ที่แบบว่าไม่ได้จำกัดงานนะ เพราะว่าก็มีวีซ่าบางวีซ่าเนี่ยหลายๆวีซ่าเลยแหละที่เขาจำกัดเฉพาะว่าต้องทำงานนั้นอย่างเดียวนะ แล้วงานบางประเภทนะคะ อย่างเช่นงานง่ายๆที่แบบว่าใครทำก็ได้ มาฝึกฝนมาสอนกันได้เนี่ยเขาก็จะ รับคนในประเทศเนี่ยทำมาทำก่อนนะคะ อย่างเช่นน่ะงานทำความสะอาดเนี่ยคนนิวซีแลนด์อ่ะ บางทีก็ไม่อยากทำนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่แบบใช้แรงงานนะมันไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้สมองไงบางคนเขาก็แบบ ไม่ชอบทำแล้วมันเหนื่อยนะเพราะมันเร่งเร่งเร่งกับเวลาต้องทำให้ทันอย่างเงี้ยแล้วคนนิวซีแลนด์ก็ไม่อยากทำก็ไปทำงานอื่น แล้วส่วนมากคนที่มาทำงานกับเอที่ผ่านๆมาที่ออกออกไปนะเขาก็ทำแป๊บๆเองนะเป็นต่างชาติเหมือนกัน ก็เขาก็เป็นวีซ่าที่แบบว่า มีเป็นวีซ่าติดตามแฟนมาบ้างเป็น working holiday บ้างเงี้ยมาทำแป๊บๆเขาก็ออกบางทีเขาก็ได้งานอื่นที่แบบ ได้ใช้ ความสามารถมากกว่านี้เขาก็ออกไปทำงานนั้นแล้วคนมันก็ ขาดแล้วเนี่ยก็คือเหตุผลที่แบบว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่างานนี้ก็คือใช้แรงงานไม่ค่อยได้ใช้ความสามารถนะคนก็เลยแบบทำได้ไม่นานนะก็ทำได้ไม่ยืดนั่นเองนะคะ งานร้านอาหารนะไม่ว่าจะขาดอ่าไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเชฟนะเชฟเนี่ยหาพนักงานโพสต์ใน Facebook อ่ะเป็นรายวันเลยนะร้านอาหารไทยนะแล้วก็ไม่ได้หมายถึงแต่ร้านอาหารไทยร้านอาหารฝรั่ง ก็รับ พนักงานก็ขาดพนักงานเหมือนกันเชฟนะพนักงานเสิร์ฟพนักงานหน้าร้านนะคะเพราะช่วงนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะคะแล้วก็คนไม่พอทำงานเนาะ ก็รับ หลายๆธุรกิจเนี่ยก็คือขาดพนักงานกันหมดเลยนะก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนฟังว่า เอองานที่เอทำอยู่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเขาต้องการพนักงานนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่างานโรงแรมที่เอทำแต่ว่าติดอยู่ตรงที่ว่าการที่จะสปอนเซอร์ offer ทำวีซ่าให้คนต่างชาติเข้ามามันยากยากตรงนี้นี่เองยาก ตรงที่การ offer เพื่อที่จะมาทำวีซ่านะคะเพราะว่านายจ้างส่วนมากจะไม่อยาก ทำ offer สปอนเซอร์ให้คนต่างชาติเข้ามาเพราะว่ามันมีขั้นตอนยุ่งยากมากมายแล้วก็มีค่าใช้จ่ายด้วยนะเพราะตอนนี้นายจ้าง ทั่วไปที่จะรับคนต่างชาติเข้ามานะคะจะต้องยื่น ยื่นสมัครนะคะการ รับรองนายจ้างก่อนนะคะที่เคยทำคลิปไปก่อนๆเคยทำคลิปไปบ้างแล้วเนาะต้องให้ได้ใบอนุญาตนะคะในการที่จะขอพนักงานจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยก็ต้องทำแล้วก็ ถือว่าค่อนข้างยุ่งยากมากมายนะคะสำหรับวุ่นวายสำหรับนายจ้างเขาก็เลย ไม่นิยมสปอนเซอร์คนต่างชาติเข้ามาทำงานประเภทพวกนี้นะคะก็คือเป็นงานที่ หา คนในพื้นที่คน local ทำนะคะแล้วก็คนที่อยู่ในประเทศแล้วคนที่มีวีซ่าที่สามารถทำงานได้เลยไม่ต้องยื่นขอวีซ่านะคะนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม นะคนต่างชาติถึงไม่ได้ เข้ามาทำงานจำพวกนี้นะคะอย่างเช่นเด็กเสิร์ฟก็อาจจะยากนะแต่ก็อาจจะมีที่นายจ้างเขาสปอนเซอร์ก็มีนะพนักงานความสะอาดทำไมเขาถึงต้องเลือกคนในประเทศนะคะนี่คือเหตุผลทำไม จึงรับคนพื้นที่คนในประเทศทำก่อน วันนี้ที่มาเล่าให้เพื่อนได้ฟังนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนนะคะ ได้มีความหวังนะคะว่าการที่จะได้มาทำงานต่างประเทศนะคะ เราก็จะต้องมีความพยายามนะ อยากให้เพื่อนนะคะ พยายามหานายจ้าง พยายาม search นะคะ พยายามเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อที่จะลองสมัครงานดู เพราะว่ามีบางนายจ้างบางบริษัทเขาก็ต้องการแรงงานจากต่างประเทศก็มี เพราะว่าถ้าแรงงานในประเทศหาไม่ได้จริงๆนะคะ คนในพื้นที่ไม่มีมาสมัครจริง เขาก็อาจจะรับคนต่างประเทศเข้ามานะคะ ตอนนี้ประเทศนิวซีแลนด์ขาดแคลนแรงงานจริงๆ ขาดแคลนแรงงานมากๆ ก็อยากให้เพื่อนๆลองเข้าไปสมัครงานนะคะ ตามเว็บไซต์ที่เอเคยได้ทำคลิปไว้นะ ที่แนะนำไว้เนาะ ก็อาจจะมีนายจ้างบางบริษัทบางคนเขารับเราก็ได้นะคะ เราอาจจะเป็นผู้โชคดี มันมีหนทางนะคะ ถ้าเรามีความพยายามความตั้งใจนะ เราอาจจะได้งานงานใดสักงานหนึ่งก็ได้ ก็ไม่อยากให้เพื่อนท้อถอยเสียใจนะคะ ว่าเราไม่มีโอกาสแน่นอนนะคะ เราต้องมีโอกาสถ้าเรายังมีความพยายามอยู่นะคะ วันนี้มาเล่าให้เพื่อนได้ฟังนะคะว่า งานที่เอทำอ่ะยังหาคนไม่ได้เลย ยังหาพนักงานไม่ได้เลย คือตอนนี้ก็ยังหาอยู่ ก็นายจ้างบอกว่ากำลังประกาศหาอยู่ ก็ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ ก็ตอนนี้กำลังจะเข้าหน้าร้อนฤดูร้อนของประเทศนิวซีแลนด์แล้วนะ ก็จะยุ่งมากๆกว่านี้ ตอนนี้ยังอยู่ในฤดูที่แบบอากาศเย็นๆอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนชอบนะคะ เอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นนะคะ เขาก็จะได้ได้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการหางานมาทำงานต่างประเทศนะคะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะคะ ได้งานนะคะ แล้วเรามาเจอกันที่นิวซีแลนด์ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย